โรงเรียน Christasongkroh เป็นโรงเรียนสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี จัดการศึกษาตามอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก โดยมีเป้าหมายในการจัดการศึกษา อบรมเพื่อพัฒนาคนจากภายใน ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระจากเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งกีดขวางมิให้เขาบรรลุถึงการเป็นบุคคลที่มีความสมบูรณ์ แผนการจัดการศึกษามุ่งเป้าไปยังความเจริญก้าวหน้าของบุคคลทั้งครบ โรงเรียนคาทอลิก ข้อที่ ยี่สิบเก้า และการศึกษาที่ครบวงจร จำเป็นต้องรวมมิติของศาสนาด้วย โรงเรียนคาทอลิก ข้อที่ สิบเก้า เพื่อให้บุคคลสามารถบรรลุถึงความดีงามของมนุษย์ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักศาสนธรรม โรงเรียน Christasongkroh จังหวัดนครนายก ภายใต้การบริหารงานของบาทหลวงวัชรินทร์สมานจิต ได้กำหนดให้มีนโยบายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม บนพื้นฐานคุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก ฝ่ายอภิบาลแพร่ธรรม จึงดำเนินโครงการ เข้าพรรษา – มหาพรต รอมฎอน นำชีวาสู่แก่นธรรม เพื่อปลุกจิตสำนึก คณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรสนับสนุนทุกคน ให้เห็นคุณค่า และความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักธรรมในเทศกาลสำคัญสำคัญของศาสนาตลอดปีการศึกษา โดยในภาคเรียนที่หนึ่ง เน้นการปฏิบัติตนสู่แก่นธรรมของเทศกาลเข้าพรรษา และในภาคเรียนที่สอง เน้นจิตตารมณ์เทศกาลมหาพรต รอมฎอน ซึ่งทั้งสามเทศกาลนี้มีความสำคัญและมีความหมายคล้ายคลึงกัน ที่กระตุ้นเตือนใจศาสนิกชนให้หันกลับมาไตร่ตรองและขัดเกลาชีวิตของตนเอง ด้วยการลดละเลิก วิถีชีวิตที่ทำให้จิตใจตกต่ำ หันกลับเข้าสู่แก่นธรรมของเทศกาล โดยการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำบุญสร้างกุศล เสียสละ แผ่เมตตาและแบ่งปันแก่ผู้อื่น และผู้รอโอกาสในสังคม ในภาคเรียนที่หนึ่ง พิธีเปิดโครงการ เข้าพรรษา – มหาพรต รอมฎอน นำชีวาสู่แก่นธรรม โดยมีพิธี ทำบุญตักบาตร หล่อเทียนจำนำพรรษา ฟังเทศน์ฟังธรรม ถวายปัจจัย ถวายเทียนจำนำพรรษา เป็นการร่วมพิธีกรรมที่สำคัญของคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรสนับสนุน นอกจากนั้น ตัวแทนนักเรียนรับมอบกระปุกอดออม จากผู้นำศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นของการลดละเลิก แบ่งปันเพื่อผู้อื่น โดยนักเรียนทุกชั้นเรียนจะหยอดเงินลงในกระปุกอดออมตลอดปีการศึกษา มีการฝึกสมาธิยามเช้าทุกวัน มีกิจกรรมที่นักเรียนได้เขียนข้อตั้งใจ ที่จะปฏิบัติตนในการลดละเลิก แบ่งปันเพื่อผู้อื่น ลงในใบไม้แห่งความดี และเขียนลงในสมุดบันทึกความดี และนำไปให้ผู้ปกครอง ได้แสดงความคิดเห็นกับกิจกรรม และยังมีกิจกรรมในมิติด้านศาสนาให้กับคณะครูและนักเรียน โดยศาสนาพุทธนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเทศนาธรรม เพื่อไตร่ตรองชีวิตทุกเดือน ศาสนาคริสต์ ครูและนักเรียนคาทอลิกเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ศาสนาอิสลาม เชิญผู้นำศาสนาอิสลามมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้กับครูและนักเรียนมุสลิม นอกจากนี้ทางโรงเรียนจัดให้มีการฟื้นฟูจิตใจครูทั้งสามศาสนา ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เพื่อคณะครูจะได้นำแก่นธรรมของศาสนามาดำเนินชีวิตและถ่ายทอดความเชื่อให้กับนักเรียน มีตัวแทนนักเรียนออกไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และผู้รอโอกาสทางสังคม ในชุมชนสามศาสนา ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม นำเงินที่ได้รับบริจาคจากกระปุกอดออม และสิ่งของนำไปช่วยเหลือในการดำรงชีวิต ทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมและการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตจากผู้สูงอายุ ในภาคเรียนที่สอง พิธีเปิดโครงการ เข้าพรรษา – มหาพรต รอมฎอน นำชีวา สู่แก่นธรรม ศึกษาประเด็นและหัวข้อการรณรงค์ประจำปี เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีการแสดงของนักเรียนคาทอลิกและนักเรียนมุสลิม ที่แสดงออกถึงการนำแก่นธรรมของศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต จัดให้มีการอบรมให้กับนักเรียนทุกคน เรื่องเทศกาลมหาพจน์และเทศกาลรอมฎอน เพื่อเรียนรู้แก่นธรรมของศาสนาร่วมกัน จัดกิจกรรม ซี เอช เอส เปิดหมวก ตลาดนัดปันสุข เพื่อระดมทุนในการบริจาคของนักเรียน ซึ่งนักเรียนมีความสนใจ และเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกในการเล่นดนตรีเปิดหมวก ตลาดนัดปันสุข มีการจำหน่ายอาหาร จำหน่ายเสื้อผ้ามือสองที่ได้รับจากการบริจาค นักเรียนร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข เพื่อนำเงินไปช่วยเหลือผู้รอโอกาสในสังคม นอกจากนั้น ทางโรงเรียนได้นำตัวแทนนักเรียนไปทำกิจกรรม ที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านคามิเรียน เพื่อเด็กพิการ เขตลาดกระบัง จังหวัดกรุงเทพ ร่วมกิจกรรมการเยี่ยมเยียน การบริจาคเงิน เลี้ยงอาหารกลางวัน และบริจาคสิ่งของที่นักเรียนทุกคนได้ร่วมกันแบ่งปัน เช่น เสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียน อาหาร ตุ๊กตา และร่วมแบ่งปันสุขด้วยการเล่นดนตรีให้กับน้องๆที่สถานสงเคราะห์บ้านคามิเรียนเพื่อเด็กพิการ และส่งเสริมคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นอกจากนี้ เงินที่ได้รับการทำบุญตลอดปีการศึกษา จากกระปุกอดออม ทางโรงเรียนได้นำไปมอบให้กับกลุ่มมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา จังหวัดชลบุรี และมูลนิธิต่างๆ โดยมีศูนย์สังคมพัฒนาสังฆมณฑลจันทบุรี เป็นองค์กรประสานงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สามในการดำเนินโครงการนี้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำวิจัยสถานศึกษา โดยกำหนดหัวข้อเรื่อง การพัฒนาคุณภาพของนักเรียน จากการเข้าร่วมโครงการ เข้าพรรษา – มหาพรต รอมฎอน นำชีวาสู่แก่นธรรม จากตนเองสู่ครอบครัวและชุมชน เพื่อประเมินผลการดำเนินงาน ในด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน บนพื้นฐานคุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรม โดยจัดทำแบบสอบถามออกเป็น สาม กลุ่มประชากร หนึ่ง นักเรียนต่อตนเอง สอง ผู้ปกครอง ครอบครัว สาม ชุมชน ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และรวบรวมสรุปผลการประเมินได้ดังนี้ ฉบับนักเรียน ลำดับที่หนึ่ง นักเรียนเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ โอกาส เทศกาล และวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเข้าพรรษา เทศกาลมหาพจน์ เทศกาลรอมฎอน โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ลำดับที่สอง นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหกเก้า ลำดับที่สาม นักเรียนเรียนรู้หลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ และนักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทางศาสนา โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสามเก้า ลำดับที่ห้า นักเรียนมีจิตสำนึกในการลดละเลิก มีน้ำใจและแบ่งปันเพื่อผู้อื่น โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสามแปด ลำดับที่หก นักเรียนมีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดสองเจ็ด สรุปผลค่าเฉลี่ยรวม สี่จุดสี่เจ็ด ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ฉบับผู้ปกครอง ลำดับที่หนึ่ง นักเรียนแสดงออกถึงการมีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานต่างๆในครอบครัว โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยมีค่าเฉลี่ย สามจุดเจ็ดแปด ลำดับที่สอง นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีทางศาสนาที่ตนนับถือ พร้อมกับครอบครัว โดยมีค่าเฉลี่ย สามจุดหกเก้า ลำดับที่สาม นักเรียนได้เคยพูดคุยหรือเชิญชวนในการเข้าร่วมพิธีทางศาสนา และปฏิบัติศาสนกิจร่วมกันหรือไม่ เช่น เทศกาลเข้าพรรษา เทศกาลมหาพรต เทศกาลรอมฎอน โดยมีค่าเฉลี่ย สามจุดห้าแปด และลำดับที่สี่ นักเรียนมีส่วนร่วมกับครอบครัวในการลดละเลิกแบ่งปันเพื่อผู้อื่น โดยมีค่าเฉลี่ย สามจุดหนึ่งแปด สรุปผลค่าเฉลี่ยรวม สามจุดห้าห้า อยู่ในเกณฑ์ ดี ฉบับชุมชน ลำดับที่หนึ่ง นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีทางศาสนาที่ตนนับถือ พร้อมกับครอบครัว โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดสาม ลำดับที่สอง นักเรียนแสดงออกถึงการมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลืองานต่างๆในชุมชนร่วมกับครอบครัว โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหกเจ็ด และลำดับที่สาม นักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชน ในการลดละเลิก แบ่งปันเพื่อผู้อื่น ร่วมกับครอบครัว โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสาม สรุปผลค่าเฉลี่ยรวม สี่จุดหกเจ็ด อยู่ในเกณฑ์ดีมาก และในโอกาสนี้ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคลากรสนับสนุน ที่ร่วมโครงการเข้าพรรษา – มหาพรต รอมฎอน นำชีวาสู่แก่นธรรม ขอพระเป็นเจ้า ประทานพระพรอันอุดมให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตตลอดไป